สบายแฮงหลาย
เมาเรือบ่
บ่
นั่นดิผู้เพิ่นดมยา
กระเป๋ามันขาดนี่ ข้อยสิหาถุงใส่นี่
หยังคือเพิ่นมานอนหาปลาบ่นี่
เย็นได้ดิ
อ๋อ
เออ มันนอนพอ
แม่นบ่ นอนหาปลาบ่ นอนแบบมีบรรยากาศว่าน่ะ
โอ้ ได้หม่องฮ่มนอนดีเนาะ
โอ้ ใหม่เย็น
คือบ่เฮ็ดให้มันแปนแน่ ทางหญ้าทางหยัง
ใกล้จะถึงท่าแล้ว
เฮาขึ้นนี่บ่
ก็นั่นดิ
หม่องเก่าเฮานั่น
เออ แม่น เฮือน เฮือน เฮือน
จื่อบ่ได้บ่
เขาบ่ได้ว่าใส่
จื่อบ่ได้ไปอีกรอบนึง
ใส่ถุงเก่าให้เลย
นอนตาเพิ่นบ่ต้นไฟ
เก็บเอาเหรอ เรือขาดเรืออะไร
ไม้พายอยู่บนหรอก ไม้พาย
นี่น้ำผึ้ง บ่เป็นหยังดอกเนาะ
น้ำผึ้งมาตะบัด
เฮ้ย เขาบ่หมุนให้บ่นี่
เขาหมุนบ่แฮง หมุนแฮงบ่ได้เลย มันสิเบิด หมุนค่อยๆ
ตำตึก
หมุนแฮงบ่ได้
มีตำรวจอยู่บ่
ถึงฝั่งแล้วค่ะ บ่มีดอกค่ำละ